สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ามากินก๋วยจั๊บญวนเจ้าใหม่ค่ะทุกคน กินในแบบวิธีคุณป้านะคะ ต้มไปกินไปค่ะทุกคน น้ำซุปป้าต้มมาแล้ว นี่ วาย ต้มไปกินไปกินคนเดียวค่ะ ร้อนไหมล่ะ <laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานค่ะ เอาซะหน่อย นี่ รอมันเดือดค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน แล้วก็นี่ค่ะ สามชั้นทอด ไข่สองฟอง นี่ค่ะทุกคน มีหมูยอ มีไข่ มีหมูยอ ผักโรย แล้วก็ สามชั้นหมักซอส หมักเองค่ะ มาชิมดูซิว่ามันจะอร่อยไหม เขาบอกว่าป้ากินเถอะ กินเถอะ ก็กินค่ะ หม้อร้อนเร็วนะคะทุกคน ตั้งแต่ซื้อมาเพิ่งได้ใช้ <laughs> ก๋วยจั๊บเจ้าใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาทอดไข่ก่อน นี่ จริงมันอยากให้เดือดก่อนค่อยทอดนะ รอก่อน รอค่ะทุกคน ร้อนเร็วมาก หิวแล้ว อยากกิน เอามาสามห่อเลยเนี่ย กินให้มันหมด กินห่อเดียว ค่อยๆทอดไป ค่อยๆกินไปค่ะทุกคน รอน้ำเดือดนะคะทุกคน กระทะร้อนมากค่ะ ป้าอยากกินไข่แบบ ยางมะตูมนิดๆกึ่งสุกๆดิบๆ แต่ ไม่ใส่ไปในหม้อ ทอดเอา เราก็กินแบบนี้แบบของเรานะคะ ไม่ได้อัดคลิปนานมาก คิดถึงไหมคะทุกคน ป้าไม่ได้ทำคลิปกินมา สามสี่ เดือนแล้ว หิว คอยเปิดมันจะสุกไหมเนี่ย ตัดเลย ตัดเลย มันร้อนไว ดูสิ ในซองมันมีอะไร นี่ค่ะ มีเส้น มีผงปรุงรส แล้วก็นี่ มี หัวหอม หมูยอ ครบเลยอ่ะ แล้วก็อันนี้น้ำซอส ซอสปรุงรสเทก่อนเลย ระหว่างรอเดือดเทเลย นี่ค่ะ ควันขึ้นแล้วค่ะ ป้าใส่แค่ครึ่งเดียว แล้วก็อันนี้หมูยออบแห้งนะคะทุกคน ใส่ไปก่อนเลย มันจะได้ฟู อุ้ยหอม ยังไม่ทำเลย แค่กลิ่นออก หิว หอมหรือหิวคะ มี พริกขั่วน้ำมัน หอมเจียว ผงปรุงรส อ่ะ อันนี้ลืม อันนี้ใส่หน่อยค่ะ ป้าใส่ครึ่งเดียว เข้มข้นมากค่ะทุกคน ไม่ปรุงเพิ่ม อร่อยเลย บอกเลย อยากให้มาดูใกล้ๆ อืม ระหว่างรอน้ำเดือด ป้าก็จะทอดหมูไปด้วย เปิดไฟ เปิดไฟ อืม นี่ค่ะทุกคน หมูสามชั้น ระหว่างสามชั้นกับอันนี้ ขออันนี้ก่อน ไข่ แวบ <laughs> น่ากิน ซะเหลือเกิน แอบชิมน้ำซุปหน่อย ยังไม่ได้ใส่เส้นนะคะทุกคน ป้าขอชิมหน่อย อืม น้ำซุปอร่อยค่ะ กระทะร้อนเร็วมาก นี่ค่ะ ห่อหนึ่งเยอะมากนะคะทุกคน ป้าขอแค่เส้นครึ่งเดียว มันเยอะ ห่อหนึ่งทานได้ สามคนค่ะ จริงค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ แล้วเราก็คนไปนะคะ เส้น คนไปค่ะ คนหลายๆรอบ เออเนาะ ป้ากินเก่ง ป้าใส่อีก <laughs> ใส่อีก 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 ใส่ไป ใส่ไปค่ะ กินคนเดียว อร่อยคนเดียว อุ๊ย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 กระทะร้อนแล้ว ย่างหมู ย่างหมู ว้าว ได้ยินเสียงไหมคะ หมูหมักซอส อันนี้หมักสูตรของคุณป้านะคะ ไม่ดราม่านะคะทุกคน ซอสเราสูตรเราค่ะ หมักเองกินเองนักเลงนะจ๊ะ ไม่มานานนี่พูดเยอะมาก นี่ อุ้ยเดือดเดือด ต้องต้องคอยคนนะคะทุกคน เส้นเหนียวนุ่ม ดูสิคะ นี่ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวป้าก็จะเอาไข่ไปใส่ในนู้น รอเส้นอีกนิดนึง นี่ค่ะทุกคน หมูยอ เส้น นี่ค่ะ หมูยอ ทุกคนคีบก่อนหาก่อน นี่ค่ะ หมูยอ รอมันบวม เหมาะมากนะคะ ถ้าเป็นแม่ค้าแม่ขายก็ซื้อติดร้านไว้ก็ดีนะคะ หม้อกระทะที่ร้านก็น่าจะมีกันเกือบทุกร้านนะเนาะ ไว้ทานกันแบบหิวหิวไม่รู้จะกินอะไรเนาะ อ่ะ ได้ที่แล้ว ตอนนี้ นี่คุณป้าก็ใส่นี่นะคะทุกคน หมูยอเตรียมไว้แล้วค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไป ใส่ไปค่ะ ใส่ไป ใส่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทานกับไข่ดาว ป้าไม่เอาไข่ลงไปในนั้น ป้าจะทานกับไข่ดาว แล้วก็นี่ค่ะทุกคน นี่ น่าทานไหมคะ อืม ใส่ไป ใส่ไป ลืมบอกค่ะ มีพริกป่น หัวหอม เจียว ใส่เพิ่มความหอมนะคะ ทุกคน โรยค่ะ โรยค่ะ โรยไป แล้วก็จริงๆบ้านไม่ชอบทานพริกนะ ถ้าเป็นก๋วยจั๊บญวนเดี๋ยวชิมก่อน อย่าพึ่ง ไข่ดาวสุกแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หอมน่าทานค่ะ ดูค่ะ ชิมก่อน ชิมค่ะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก อืม นี่ค่ะ อืม ย่างหมูไปด้วย โอ้ย กินไปด้วยค่ะ เนี่ย เนี่ย กินให้ดู โอ้ย ฮ้อน อืม อืม อร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อืม โอ้ย ร้อน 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 อืม หมูก็อร่อย นี่ค่ะ ไข่ดาว ใส่ไปค่ะ อืม เด็ด ป้ากินก๋วยจั๊บก่อนนะ ก๋วยจั๊บอร่อยมาก กระทะร้อนเลยค่ะ ก๋วยจั๊บกระทะร้อนเจ้าใหม่ โอ้ย หยุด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  อืม อร่อยค่ะทุกคน มาชิมเส้นค่ะ นี่ค่ะ อืม เห็นไหมคะ อืม ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ อร่อยมาก อร่อยกำลังดี สูตรเด็ดของเขาเลยนะคะ โอ้ย คล่องคอ ก๋วยจั๊บกระทะร้อนลองทำดูนะคะทุกคน มันจะได้รสชาติแบบนัว ร้อน แล้วก็ซดได้คล่องคอ นี่ เครื่องปรุงป้าก็จะนี่ หมูยอ กระดูกหมู ใส่ไป มีอะไรใส่ไป ใส่ไปเลยค่ะ อืม อืม เด็ดจริงค่ะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน นี่ค่ะทุกคน ป้าใส่ไข่ดาว กระทะร้อน ต้องกินแบบนี้ค่ะ ก๋วยจั๊บญวนมิติใหม่ มิติใหม่แห่งการกินก๋วยจั๊บญวนค่ะทุกคน <coughs> นี่กิน น้ำซุปอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย เด็ด นี่ นั่น <laughs> โอ้ย อย่าอิจฉากันนะคะทุกคน ฮึม เออ หมูยอ หมูยอ นี่ หมูยอของเขา นี่ค่ะ หืม หมูยอเขาหนึบหนับ อร่อย อืม ขอออกกระแอมนิดนึง <coughs> นี่ค่ะ อืม ก๋วยจั๊บญวนกระทะร้อนทุกคนคะ คือมันดีมาก แบบเราเปิดไฟไปกินไป กินไข่กินไข่ นี่ค่ะนี่ค่ะ กินยังไงให้หมดให้หมดใบ กินยังไงกินยังไง วางนี่วางนี่วางนี่ วาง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  อืม น้ำซุปหน่อย อืมเด็ด อืม เด็ดจริง อืม คักเลยค่ะปากคุณป้า ตอนแรกว่าจะกินนิดเดียวนะหมด กินหมดแน่นอน ให้หมดให้ถีบ เนี่ย หอมกระ หอมหอมหอมเจียวน้ำซุป มันกำลังดี อร่อยค่ะ ไม่ได้ยอนะอร่อยจริง จริงของเขาตั้งใจทำมาก ป้าทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน กินแบบนี้ก็ดีนะคะ เส้นมันไม่อืดเราก็ใส่แค่ แค่พอประมาณนี่ยังมีเส้นเหลือ เหมือนป้าจะไม่อิ่มป้าก็เปิดไฟค่ะ เปิดค่ะ กินต่อ กินคนเดียวอร่อยคนเดียว รอน้ำก่อนนะ เมื่อกี้ปิดไฟไป แล้วนี่เราก็มีนี่ กระดูกหมู เราก็แทะสิคะว่างระหว่างรอ รอน้ำเดือด ไม่รู้มันจะเปื่อยไหมนะ เพิ่งต้มเมื่อกี้นี่เอง ร้อนด้วย เออเปื่อยละ ต้มไว้ในเตาแล้วรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็มาเติมหน่อย กระดูกหมู สามชั้นหมักซอส อร่อยมาก อืมน้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่ไปค่ะ เหลืออีกหน่อยหนึ่งใส่ไปค่ะทุกคนใส่ไป ไม่อิ่มเรามีอีกเยอะ มีอีกเต็มเลย คนนะคะ ใส่เส้นไปพยายามคนนิดหนึ่งนะคะทุกคน คนสักแปดรอบ รอบที่แปดก็กินเลยค่ะ ไม่ต้องรอ เส้นเหนียวหนึบหนึบนุ่มๆเลย กินแบบนี้อร่อยนะคะทุกคน ใครมีกระทะไฟฟ้าที่บ้านลองทำดูนะคะ มิติใหม่แห่งการกินก๋วยจั๊บ แทะแบบแมวร้องไห้ค่ะทุกคน ป้าชอบก๋วยจั๊บที่มันน้ำใสๆค่ะทุกคน แล้วมันจะอร่อย มันซดแบบคล่องคอ นี่ค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย พริกป่นป้ายังไม่ใส่เลยนะคะ คือ รสชาติพอดีเลย สำหรับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะทุกคน อ้ายอร่อย คักคัก ป้าปิดไฟก่อนนะ มันมันสุกละ นี่ค่ะ กินไปกินมาก็เติมค่ะ <coughs> เพราะว่า มันอร่อย กินเป็นครั้งแรกนะคะ เจ้าใหม่ เนี่ยผักโรยยังมี หอมๆก็ใส่ไปค่ะ อืม ตอนนี้เราก็เอาใหม่ เมื่อกี้เราทอดไข่ดาวใช่ไหมคะ นี่เราก็ตอก ตอกใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปเลย อืม เอามาใส่ไว้ในนี้ก่อน หมกมันไว้ หมกไข่ไว้ โอ้ย กินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง หิวน้ำแล้ว กินน้ำก็จะตัดกำลังละทีนี้ อืม เดือดแล้วเดือดแล้ว ปิดไฟ อ๋อ อร่อยอร่อย นี่ก๋วยจั๊บห่อเดียวนะ กินได้สามคน นี่ค่ะ ไข่ออนเซน <coughs> ลวกไข่ก่อน อร่อย ป้าใส่เส้นเพิ่ม กินก่อนนะเส้น อืม ร้อน ไม่ อร่อย อร่อยจริง ตอนแรกว่าจะกินแค่ครึ่งห่อ กินหมดห่อเลย มีติดบ้านไว้ดี ดีมาก แนะนำ ซื้อมาหลายเจ้าแล้วนะ ก็กินได้ แต่เจ้านี้ กินได้เข้าไปใหญ่ หมูยอ ร้อน ค่ะทุกคน ร้อนๆ ก๋วยจั๊บญวนหม้อไฟ ป้าไม่มีหม้อไฟป้าก็เอากระทะร้อนนี่แหละ ง่ายดี และอีกอย่าง ซดแล้วคล่องคอ คือมันร้อนตลอดเวลาเข้าใจไหม แล้วมันก็กินได้ตลอดเลยอะ ถ้าอยากกินแบบป้าลองไปทำดูนะคะ นี่เราก็เปิด อ่ะ ย่างหมูต่อ <laughs> ย่างหมูยอด้วย อาหารทุกอย่างแล้วแต่เราจะปรุงแต่งนะคะทุกคน อืม สามชั้นหมักซอส ซอสซัมจัง บอกก็ได้ อืม วันนี้เรามากินไข่ อืม ทุกคนคะ ไข่ โอ้ย อืม กับหมูแป๊บนึง ได้อารมณ์แบบ กินก๋วยจั๊บญวนไปด้วย หมูกระทะไปด้วยอะไรประมาณนั้น คิดได้เนาะ คิดได้ เรื่องกินขอให้บอก เนี่ย อืม ไข่ อืม จะกินไข่แล้วนะ จะกินแล้วนะ จะกินแล้วนะ อืม อืม อร่อย ให้ออนเซ็น ออนเซ็นในกระทะ อืม ซดจนน้ำแห้ง จริงค่ะ อร่อย อร่อยจริง เด็ด อิ่มแล้วค่ะทุกคน อร่อย ฝากช่องทางการติดตามป้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง YouTube กินไปเที่ยวไปสไตล์ป้านุช แล้วก็ TikTok Facebook ไอ จี ใน TikTok นะคะ เอ่อ นุช เอ็ม บี เค ค่ะ ป้านุชมาแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน